ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้จูนมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับนาข้าวนะคะมา พูดบอกกล่าวเนาะมาแลกเปลี่ยนความรู้กับพี่เจ้าของนาข้าวนะคะเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันว่านาข้าวที่ใช้ผลิตภัณฑ์นุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะจูนพรบงกฎนะคะผู้บริหารศูนย์นุชฟอร์ไลฟ์กาญจนบุรีนะคะวันนี้ได้สัญจรมาเจอกับพี่เขาที่จังหวัดสุพรรณเนาะ
จ้ะ
เราอยู่สุพรรณกันนะคะพี่คะตอนนี้เราอยู่อำเภออะไรตำบลอะไร
คือต้องอย่าใส่จ้ะ
หนองยาไซเนาะตำบล
จ้ะ ทับหลวง
ทับหลวงนะคะพี่ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อวารีจ้ะ
นามสกุล
อินตารักษา
คุณวารีอินตารักษานะคะนี่ก็FC ของแท้เลยเป็นแฟนกันมานานแล้วนะคะแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์นุชฟอร์ไลฟ์มานานแล้วเหมือนกันน้องวารีคะตรงเนี้ยพันธุ์ข้าวเราปลูกข้าวพันธุ์อะไรอะ
41จ้ะกข41
กข41ใช่ไหมแล้วนาข้าวนี่มันประมาณกี่ไร่อะจ๊ะ
จ้ะจ้ะ 10ได้จ้ะ
10 ไร่นะคะเป็นนาปลังหรือนาปี
นาปังจ้ะ
ตอนนี้ข้าวของเราเนี่ยอายุประมาณกี่วันจ๊ะ
70 วันแล้วจ้ะ
70 วันอย่างนี้เขาเรียกว่าข้าวอะไรนะข้าวก้มเหรอ
ก้มจ้ะ
ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ก้มเนาะ
จ้ะ
อันนี้ทำนาข้าวมานานยัง
เอาความจริงนะ
เอาความจริงเลยค่ะเราพูดความจริง
เพิ่งจะหัดทำได้2 ปีนี้แหละจ้ะ
เพิ่งจะหัดทำใช่ไหม
จ้ะเพิ่งหัดทำจ้ะ
แล้วใช้กับนุชฟอร์ไลฟ์เอานุชฟอร์ไลฟ์มาใช้กับข้าวเนี่ยเป็นครั้งแรกไหม
ครั้งแรกจ้ะ
ครั้งแรกนะคะและครั้งแรกนี่รู้สึกว่าชอบใจเลยใช่ไหม
ใช่จ้ะ ชอบใจถูกใจมากเลยจ้ะ
คือมันยังไงมันเป็นยังไง
ใช้แล้วเคี่ยว
เขียวอะได้
เคี่ยวแล้วแตกกอ
แต่กอดีไหม
จ้ะ ดีมากแล้วแบบว่า
ดีมากใช่ไหม
ไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรเลยไม่ต้องใส่
โอ้ไม่ต้องใส่ปุ๋ย
จ้ะ
อันนี้แปลงนี้เราไม่ได้แช่เมล็ด
ไม่ได้แช่จ้ะจ้ะ
เนอะ แล้วเริ่มฉีดครั้งแรกตอนไหนอะคะ
ตอนข้าวอายุ15 วัน
อายุ15 วัน
ฉีดพร้อมยาคุมเลย
อ๋อไปพร้อมยาคุมเลนเลย
จ้ะ
ใช่ไหมคะใช้สูตรไหนบ้างจ๊ะ
ไม่ ใช้สูตรหนึ่งกะ
สูตรหนึ่งกับอะไรเคล่าเคล่าก็คือนุชฟอร์ไลฟ์8นะคะเราเปลี่ยนชื่อเฉยๆเนอะ
เคล่า จ้ะ จ้ะ
โอเคใช้2ตัวนี้อัตราเท่าไหร่จ๊ะ
ใช้5 ซีซีจ้ะ
5 ซีซีต่อน้ำ
20 ลิตร
20 ลิตรเนาะใครเป็นคนฉีดแฟนหรือว่าเรา
ฉีดเองจ้ะ
โอ้โหเก่งมากท่านผู้ชมหญิงแกร่งแห่งปี <laughs> นะคะ
ทำเองทุกอย่าง
โอเค ความแตกต่างไหมจากที่ว่าเราเคยทำมากับครั้งนี้ที่เราใช้พร้อมยาคุมเลน
แตกต่างหญ้าไม่ค่อยขึ้นเลย
คือ โอ้หญ้าไม่ค่อยขึ้น
หญ้าก็ไม่ขึ้นจ้ะ
ค่ะ
ทุกปีปีที่แล้วทำหญ้าขึ้นมากจ้ะรกมากมองไม่เห็นครับปีนี้ดูสิ
มันจะรกใช่ไหม ค่ะ นี่อะค่ะท่านผู้ชมคะคือว่าพอฉีดพร้อมยาคุมเลนปุ๊บเนี่ยนะสูตรหนึ่งเนี่ย พอไปผสมยาคุมเลนมันเหมือนยาพิษ เนาะ
จ้ะ
วัชพืชตายค่ะแต่ของได้นะคะของ โตไว
ค่ะ โตไวด้วยแล้วก็เคี่ยว
โตไวด้วยแตกดูแตกดีไหม
ดีจ้ะ
แตกดีด้วยนะคะแตกกอดีด้วยและลำต้นแข็งแรงไหมจ๊ะ
แต่ก็ดี แข็งแรงจ้ะนี่ไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะ
แข็งแรงนะ นะคะปลอดสารพิษ
ต้นเขาจะแกงใบคมมากเลยอะ
อ๋อใช่ไหม
แมลงไม่ค่อยรบกวนเลย
อ๋อมีเพี้ยอะไรเล่นงานไหม
ไม่มีจ้ะดูเนี่ย
ไม่มีเนาะดูได้เลยนะคะท่านผู้ชมคะนี่ก็อีกหนึ่งผู้ประสบผลสำเร็จนะคะสำหรับนาข้าวเนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
คราวนี้ น้องวาลีคะพอเราฉีดไปกี่ครั้งละ
อันนี้สูตรหนึ่งฉีดไป2
ฉีด
ครั้ง
2 ครั้งคือ15 วันพร้อมคุมเลนไปครั้งหนึ่ง
จ้ะ
แล้วหลังจากนั้นนานไหมคะมาฉีดเป็นครั้งที่2
30 วันฉีดอีกที
1 เดือนนะคะ 1 เดือนยังฉีดเป็นสูตร
จ้ะ ก็สูตรหนึ่งกับเคียร่าจ้ะ
กับ สูตร1กับนุช8เหมือนเดิมเคียร่านะคะก็คือว่าเคียร่าก็ต้านทานเชื้อราเนาะไม่ให้มีปัญหาเรื่องใบลายเมล็ดด่างในวันข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
แล้วก็ สูตร1ก็ เติบโตขยายกอลำต้นใหญ่แข็งแรงแข็งแกร่งพร้อมจะสู้คือแมลงก็ไม่มากวนแหละ
ใหญ่จ้ะ ใบ แข็ง ไม่มีจ้ะ
เนาะ
เราไม่ได้ฉีดยาสารเคมีเลยจ้ะ
ค่ะ ไม่ได้ใช้สารเคมีเลยเพราะว่าความแข็งแรงของพืชมันมี
จ้ะ
นะคะวันนี้นะคะน้องวาลีเนี่ยเขาสั่งสูตร2มาเพราะว่าข้าวมันกำลังก้ม
จ้ะ
นะคะต้องการเอาสูตร2เนี่ยมาสร้างแป้งสร้างน้ำนมนะคะ
จ้ะจ้ะ
โอเคก็เลยเห็นว่าต้นข้าวเขาแตกกอดีสวยงามนะคะแล้วเมล็ดเนี่ยที่ออกมาเนี่ยรู้สึกมันผลักออกมาดีอะ
จ้ะ
นะคะรวงอะเนาะรวงมันออกมาดีนะคะก็เลยขออนุญาตน้องเขาถ่ายความคืบหน้าให้ดูเลยนะคะว่าใช้สูตร1ไปแค่2ครั้ง
ออกดี จ้ะ
นะคะกับเคียร่าหรือนุชฟอร์ไลฟ์8แค่นั้นเองแต่ข้าวได้อย่างนี้แล้วนะคะจากที่เคยทำมาปีแรกก็ไม่
เคียร่า
work
ไม่ work จ้ะ
นะมาปีนี้โอเค
โอเค
นะคะนี่นะคะเดี๋ยวใช้สูตร2สร้างแป้งสร้างน้ำนมค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวจะบอกเลยว่ามันโอมากคิดว่าได้ดีไหม
ได้น่าจะได้ดีจ้ะ
เนาะเพราะว่ารวงมันออกดีกว่าครั้งที่แล้วใช่ไหมคะ
ดี ดีกว่าดีมากเลย
ดีมากเลยคือผิดกันเลยใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
เอางี้ดีกว่าคนที่เขาผ่านไปผ่านมาเขามีมาถามเราไหมว่าเราใช้อะไรทำไมมัน
เขาก็ถามว่า
ถึงแปลกตา
ทำไมถึงได้เคี่ยว
ซึ่งเจ้าอื่นน่ะเปรียบกันได้เลยนะ
ก็บอกว่าใส่ปุ๋ยเยอะไงบอกไม่ได้ใส่ใส่ยูเรียลูกเดียวเอง10 ไร่
อ๋ อปุ๋ยนี่ใส่น้อยด้วย
ใส่ยูเรียลูกตู้ซ้ำแค่นั้นจ้ะทั้งหมด 4 ลูก
โอ้โหแค่นั้นเองนะคะ10 ไร่ใช้แค่นี้
จ้ะ
รู้สึกประหยัดต้นทุนปะ
ประหยัดมากสารเคมีเราก็ไม่ได้ซื้อใช้
ถ้าเป็น ใช่ไหมถ้าเป็นสมัยก่อนอะที่ทำครั้งแรกๆอะไรปีแรกนู้นนะ
ใช่
ใช้ต้นทุนสูงไหม
เยอะอยู่จ้ะ
เยอะอยู่เนอะแสดงว่าพอเรา
ก็ต้องใส่ปุ๋ยซื้อยาฆ่าแมลงอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ
เป็นเพลี้ยไฟ
อ๋อแต่ว่าของเราโชคดีนะคือเราได้เจอกันแล้วเนาะสอบถามอีกนิดนึงรู้จักจูนทางไหนคะรู้จักพี่จูนทางไหน
จ้ะ จ้ะ ท
อินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ต
ทางอินเทอร์เน็ตนะคะก็คือเข้ามาดูในเคสใน YouTube เนาะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็ได้สั่งสินค้ากันนะคะ
จ้ะ
ก็ช่วยกันดูแลนะคะจนถึงวันนี้นะคะจูนได้มาเห็นอันเนี้ยคือประสบผลสำเร็จละแต่จะสำเร็จมากสำเร็จน้อยแค่นั้นเอง
จ้ะ จ้ะ
นะคะรู้สึกประทับใจไหม
ประทับใจมาก
มากเลยใช่ไหมโอเคประทับใจแม่ค้าด้วยนะ
มากเลย ประทับใจด้วยจ้ะ
<laughs> โอเคค่ะถ้ายังไงแล้วเพื่อนๆนะถ้าเขาเข้ามาชมเรามาชมรายการที่เรากำลังถ่ายกันอยู่เนี่ยเนาะนะอาจจะอยากโทรมาถามเจ้าของนาข้าวเองอะว่านุชฟอร์ไลฟ์มันใช้ดีไหมสามารถที่จะ
จ้ะ
คุยกับลูกค้าคนอื่นหรือว่าเพื่อนๆได้ไหม
บอกต่อจ้ะใช้ดีแล้วบอกต่อจ้ะ
บอก นี่น่ารักมากเลยนะคะใช้ดีแล้วบอกต่อขออนุญาตให้เบอร์โทรศัพท์นิดนึงจ้ะดูได้เลยเดี๋ยวเบอร์ใหม่ค่ะพอดีกลัวจำไม่แม่นเนาะ
0621318044จ้ะ
นะคะนี่คือเบอร์ของคุณวาลีเนอะน้องวาลียินดีที่จะเผยแพร่ความรู้นะ
จ้ะ
ว่าเราใช้ไปแค่2 ครั้งอะแต่ก็ว่าต้นเราสวยมากอะกอใหญ่ด้วยนะคะ
ช่วยจ้ะ แต่ก็ดี
แต่กอดีเนอะ
เขียว
เขียว โอเคค่ะแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะได้สินค้านุชฟอร์ไลฟ์นะคะก็สามารถโทรมาหาจูนได้เลยนะคะที่เบอร์ 0924842250 0924842250 อีกเบอร์นะคะ 0851239829 นะคะก็เป็นเบอร์ที่คุณวาลีโทรหาจูนนี่แหละ
จ้ะ
นะคะแล้วก็ มีสินค้าจัดส่งทั่วประเทศนะคะทั้งในและต่างประเทศด้วยนะคะมีโปรดีๆรออยู่ทุกเดือนนะจ๊ะ มีจะส่งฟรีบริการ เก็บเงินปลายทางเราก็มีนะจ๊ะถ้ายังไงแล้วอยากได้สินค้าหรืออยากลองหรืออยากทราบว่า มันใช้กับพืชอะไรได้บ้างสามารถโทรหาจูนได้เลยค่ะจูนยินดีนะคะวันนี้เราคงต้องลากันไปก่อนเนอะตะวันเริ่มตกดินแล้วนะคะขออนุญาตนะคะขอบคุณมากเลยค่ะคุณวาลีนะคะเราลาท่านผู้ชมพร้อมกันเนอะ
จ้ะ จ้ะสวัสดีจ้ะ จ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า